บางคนก็ไม่ได้เป็นหวัดนะครับ แต่ว่าเอ๊ะทำไมมีไข้หรือมีอาการมึนเวียนปวดตื้อหัวนะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้เลยนะครับว่าเรามาดูคลิป ไลฟ์นี้กันนะครับ แล้วก็มาลองถามกันนะว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันใช่ ไข้หวัดหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ใช่ไข้หวัดก็ได้นะครับ อาจจะเป็นการแบบคล้ายๆแพ้อากาศ หรือว่าเป็นความไม่สมดุลที่เกิดจากช่วงอากาศที่เปลี่ยนไปนะครับ อาการที่มักจะพบเจอนะครับ คัดจมูกน้ำมูกไหล ไอจามระคายคอมีเสมหะนะครับ อันนี้ต้องบอกเป็นทางเดินหายใจนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะว่าใครที่เป็นอยู่นะครับ อยากจะมาสอบถามเพิ่มเติม แล้วก็มีการทาง ต้องเรียกว่า ผิวหนังอ่าซึ่งโอเคอาจจะไม่ใช่แค่ผิวนะเป็นผมแล้วก็มีผิวผมเล็บ มีฟันมีหนังด้วยนะ หนังก็คือหนังของเราเนี่ยคือขาดความชุ่มชื้นไม่สดใสมีสีที่เปลี่ยนไปแล้วจะเปราะขาดง่ายนะครับ ถ้าเป็นผมหรือเป็นผมแห้งเสียหรือเป็นเล็บที่เปราะนะครับ บางคนนี่ก็ผิวชัดเจนเลยครับ อากาศเปลี่ยนปุ๊บผิวแห้งทันทีนะครับ แล้วก็มีครั่นในขั้นตัวเป็นไข้อาจจะมีร้อนมีหนาว หรืออาจจะแบบทั้งร้อนตรงกลางแต่ว่าหนาวปลายมือปลายเท้า อันนี้ก็สังเกตสังเกตไหมครับว่า หมอจะแบ่งหมวด อันแรกนี่จะเป็นเน้นแบบเหมือนธาตุน้ำที่แปรปรวนหรือว่าทางเดินหายใจที่มันแบบมีน้ำมูกมีระคายคอมีเสมหะแล้วก็ผิวเหมือนธาตุดินที่จับต้องได้ แต่จริงๆมันมีทุกธาตุนะครับ ผิวหนังเราก็ต้องมีความธาตุน้ำด้วยชุ่มชื้น มีธาตุลมที่ไหลเวียน ขั้นในขั้นตัวเป็นไข้ก็เป็นคล้ายๆธาตุไฟที่มีความแปรปรวนนะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะครับ ต่อไปคือธาตุลมนะครับ มึนเวียนปวดตื้อหัวหรือบ้านหมุนนะครับอ่า สิ่งเหล่านี้ครับต้องบอกว่า พบเจอได้นะครับ พบเจอได้นะครับ คนที่เอ่อเราเหมือนกับว่าไม่ทันได้ดูแลตัวเองเนี่ยแล้ว บางคนก็ไม่ได้เป็นหวัดนะครับ แต่ว่าเอ๊ะทำไมมีไข้หรือมีอาการมึนเวียนปวดตื้อหัวนะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้เลยนะครับว่าเรามาดูคลิป ไลฟ์นี้กันนะครับ แล้วก็มาลองถามกันนะว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันใช่ ไข้หวัดหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ใช่ไข้หวัดก็ได้นะครับ อาจจะเป็นการแบบคล้ายๆแพ้อากาศ หรือว่าเป็นความไม่สมดุลที่เกิดจากช่วงอากาศที่เปลี่ยนไปนะครับ อากาศที่หนาวหรือเย็นเนี่ยบางทีทำให้ธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟมากขึ้นอ่าก็คืออย่างนี้ต้องบอกว่าอากาศที่หนาวอากาศที่เย็นเนี่ยบางคนจะเข้าใจว่า เย็นร่างกายก็ต้องเย็น หรือว่าธาตุไฟก็ต้อง ก็ต้องหย่อนใช่ไหมครับธาตุไฟที่น้อยธาตุไฟที่น้อยเกินไปเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไม่ได้สมดุลเท่าไหร่นะครับ คือว่าบางทีเนี่ยเราจะ เหมือนเรากินน้ำเย็นเนี่ยอ่าช่วงแรกๆก็เหมือนกับมันก็เย็นเนาะมันก็รู้สึกหนาวสั่น อากาศหนาวมากแรกก็หนาวสั่น แต่ว่าธรรมชาติของร่างกายเราเนี่ยมี เขาเรียกว่าเป็นการธาตุรู้ก็คือวิญญาณธาตุเนี่ยมันพยายามปรับตัวเนี่ยพยายามสร้าง ให้มันสมดุลนะครับ ถ้าเราใส่เนี่ยใส่น้ำเย็นลงไปในแก้วนะครับ ดื่มน้ำไปด้วยเลย ใส่น้ำเย็นไปในแก้วแก้วที่ไม่มีชีวิตชีวาหรือว่าไม่มีการปรับสมดุลหรือไม่มีธาตุรู้เนี่ย ใส่เข้าไปเนี่ยสักพักหนึ่งแก้วก็จะเย็นตามแล้วก็เย็นอยู่อย่างนั้นแหละครับ อากาศหนาวก็เย็นสังเกตไหมครับน้ำน้ำที่อยู่ในในอากาศหนาวเย็นเราดื่มจะเย็น แต่ทำไมทำไมเวลาอากาศหนาวแล้วเรา อ่าโทษนะครับบ้วนน้ำลายออกมาหรือปัสสาวะออกมา ทำไมมันอุ่นล่ะ อ่าเพราะว่าเราต้องมีธาตุไฟที่อุ่นให้มันอบอุ่นร่างกายเพราะเรามีสิ่งมีชีวิตเนาะก็ให้มันพอดีแล้วก็มันเป็นเพียงการปรับตัวดังนั้นเนี่ย ถ้าหนาวมากๆหรือเย็นมากๆเนี่ยแล้วเราปรับตัวไม่ได้เนี่ยไฟจะขึ้นมากเกินไป สังเกตนะครับว่า คนที่ คนที่ อยู่ในอากาศที่ร้อนเนี่ยลองจับผิวตัวก็ได้ครับมักจะเย็น อ่าอันนี้ลองทดสอบเองได้นะตัวผิวจะเย็นถ้าเราสมดุลดีเนาะเราไม่ใช่ว่าเป็นไข้ตาม แต่ถ้าอยู่ในอากาศที่หนาวที่เย็นเนี่ยผิวเราจะอุ่นขึ้นถ้าเทียบกับคนคนคนเดียวกันนะอย่าไปเทียบกับคนที่ธาตุไฟแรงกว่าเราหรือไปเทียบกับคนที่น้ำน้ำธาตุน้ำเยอะอันนี้คนละเรื่องลองคนคนเดียวกันดูนะครับ ตัวจะอุ่น จะร้อน ช่วงอากาศหนาวเย็นนะครับส่วนตัวเราจะเย็นช่วงที่อากาศร้อนมันช่วยระบายความร้อนออกอันนี้เป็นการเปรียบเทียบง่ายๆเนาะทีนี้ หมอจะอธิบายเพิ่มเติมว่าแล้วทีนี้ถ้าคนที่ไม่สมดุลแล้วก็เป็นหรือว่ามันหนาวเรื้อรังมันหนาวอยู่นานเนี่ยไฟที่อุ่นขึ้นเนี่ยก็จะ ส่งผลนะครับถ้าพอดีพอดีก็คือกดความอบอุ่นมันมีไฟชื่อหนึ่งนะไฟอบอุ่นร่างกาย มันจะอุ่นพอดีลมก็จะเคลื่อนโฟลว์ดีอ่าน้ำที่มันนี่ที่มันแบบมันควรจะ เอ่ออยู่ภายในมันก็ออกมาชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญคือดินก็จะพยายามกระชับคืออย่างที่บอกจะมีขนลุกเนาะพยายามให้รักษาความอบอุ่นไว้ แต่ถ้าไม่สมดุลเนี่ยไฟที่พอดีพอดีก็จะยังไงครับ คืออย่างนี้ keyword ง่ายๆครับไฟอุ่นพอดีคือหมอจะมี keyword อันนึงที่บอกว่าดินเนี่ยดินคือดินคือ แข็งกับอ่อนเนี่ยคือพอดีคือดินคลายคือผ่อนคลายพอดีลมเคลื่อนอ่าลมต้องเคลื่อนเนาะไหลเวียนถ้าเกิดหนาวมากจนแบบลมไม่เคลื่อนก็คือแบบหายใจลำบากเกร็งไปหมดหรือกระทั่งแบบท้องอืดบางคนก็เย็นเกินจนจนจนลมไม่เดิน ดินคลายลมเคลื่อนไฟก็ต้องอุ่นกระจาย อุ่นในที่นี้ก็คือไม่ร้อนไปไม่เย็นไปอย่างที่หมอบอกเนาะแล้วก็กระจายตัวดีถ้าเกิดอุ่นสมมติอุ่นแค่อก แต่ไม่กระจายไปที่มือเท้าเป็นยังไงครับมือเท้าก็หนาวอ่าเราก็จะเราก็จะกลายเป็นร้อนอยู่ภายในหรือบางคนเนี่ยไม่อุ่นเลยเย็นเลยก็คือหนาวหนาวอกหนาวคอบางทีก็ หนาวไปถึงในช่วงท้องนะครับส่งผลต่อระบบต่างๆอวัยวะภายในไม่ควรจะเย็นนะครับควรจะร้อนหรืออุ่นพอดี อันนี้เราพูดตะกอนกรณีที่แบบพอดีเนาะถ้าร้อนไปก็มีหลายอย่างนะตับร้อนหัวใจเต้นเร็วความดันนี่ครับ แล้วก็ต่อไปคือน้ำชุ่มไหลเวียนน้ำชุ่มก็คือ ชุ่มชื้นแล้วก็ไหลเวียนดีเช่นกันนะครับถ้าน้ำชุ่มชื้นอยู่แค่คอปากแต่ว่าผิวแห้งหมดเลยก็ไม่ดีหรือน้ำแห้งเกินไปอ่ะช่วงหน้าหนาวก็มีโอกาสที่ทำให้น้ำแห้งนะจากการที่ไฟขึ้นหรืออากาศมันแห้งลงอันนี้ก็ไม่มีผลเสียเหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ อ่า ทีนี้ เรามา ลองดูนะครับว่า ถ้า เป็นตรงกันข้ามนะครับอ่าดินไม่ดิน ดินคลายลมเคลื่อนไฟอุ่นใจน้ำชุ่มไหลเวียนตรงข้ามเป็นดินแข็งเกร็งอ่าลมอั้น ไฟมากไฟน้อย ไม่กระจายน้ำแห้งไม่ไหลเวียนหรือน้ำเสีย ส่วนใหญ่ก็กระทบมาจากฤดูกาลที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะช่วงนี้เราโฟกัสที่ฤดูหนาวเนาะเดี๋ยวฤดูร้อนเรามาคุยกันต่อ เช่นกันนะครับช่วงที่หนาวมากๆจะเล็บม่วงเลยค่ะ เล็บม่วงเนี่ยก็คงไม่ได้หมายถึงเราทาสีม่วงให้มันแบบ เข้ากับฤดูกาลเนาะอ่า แต่ว่าไงครับเราจะ เกิดการไหลเวียนที่ไม่ดีอย่างที่บอกครับว่าถ้าเนี่ยถ้าไฟมัน มันมันค้างแล้วลมมันไม่เดินเนี่ยน้ำที่พาเลือดน้ำเหลืองไปก็ไม่ดี จากที่เลือดดีๆก็คือกลายเป็นเลือดที่เสียหรือคล้ำขึ้นเอาง่ายๆเราแค่นั่งทับแขนตัวเองเนี่ยสักพักนึงเนี่ยหรือว่าเนี่ยกดกดไปก็ได้ครับ กดไปเนี่ย สีก็จะเปลี่ยนไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นสีที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคือลมไม่เดินไฟไม่กระจายหรือเลือดลมไม่ไหลเวียนนะครับอันนี้ก็ระวังเนาะถ้าม่วงมากๆก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับถ้าเป็นชั่วคราวก็ รีบแก้ได้แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นนานเนี่ยก็อาจจะสามารถทำให้อวัยวะขาดเลือดจนเสียชีวิตเออเสียอวัยวะนั้นไปได้ได้เช่นนิ้วถูกตัดนิ้วถูกตัดขาในคนที่แบบหนาวเย็นจัดๆนะครับ แต่ประเทศเราอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเนาะแค่แค่พูดไว้ว่าถ้าเป็นความไม่สมดุลข้างในแล้วมันแล้วมันแค่อากาศเปลี่ยนนิดหน่อยแล้วมีปัญหาเนี่ยก็ควรจะรีบแก้นะครับ โอเคอ่ะ ต่อนะครับ ตอนนี้ อยากจะชวนให้ ลองดูนะครับว่าปัญหาที่เห็นเนี่ยครับ ปัญหาที่ที่เจออยู่นะครับ เรา เราเจอว่า เราเจอว่าปัญหาของ ธาตุแต่ละธาตุเนี่ยโดยเฉพาะธาตุอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นมาจากธาตุไฟที่มีปัญหาเนาะ ที่มันอาจจะร้อนเกินไปจากการที่อย่างที่บอกหรอกว่าเจออากาศเย็นหรือดื่มน้ำเย็นก็ได้บางคนเนี่ยหน้าหนาวยังไม่กินไอติมเลยเนาะไฟมันขึ้นมาไอ้ไฟโหมเนี่ย หมอจะอธิบายเลยครับว่า ขั้นในขั้นตัวหรือไข้เนี่ยร้อนหนาวเนี่ยชัดเจนเลยมันจะร้อนอยู่แล้วก็หนาวบางจุด แต่ถ้า มีปัญหาเรื่องติดเชื้อเข้าไปอีกบางคนเนี่ยเป็นหวัดที่ไม่มีเชื้อหรือเป็นไข้ที่ไข้เปลี่ยนฤดูนะครับ มันมีชื่อโรคนี้จริงเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าอาจจะหมอจะพยายามใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายเนาะ ถ้าช่วงเนี่ย ไฟของเราไม่เสถียรไม่สมดุลเนี่ยภูมิคุ้มกันของเราก็จะทำงานไม่ดี ภูมิมันมีคำหนึ่งคือและปิดตังคือวังหน้าปิดตังคือไฟเนี่ยที่ทำงานคือวางหน้าคือถ้าไฟบริบูรณ์มันก็จะอบอุ่นแล้วก็จะเหมือนต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆได้แต่ถ้าไม่บริบูรณ์เนี่ยเหมือนเรา หนาวง่ายสั่นง่ายหรือไฟมันมีปัญหาอยู่ข้างในแล้ว ไม่ว่าจะร้อนเกินหรือเย็นเกินเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะตกลงแต่ภูมิคุ้มกันเนี่ยก็คือไฟที่มันทำงานได้ไม่ดีไอ้ไฟทำงานไม่ดีนี่แหละครับมันคือทำให้ติดเชื้อได้ง่าย ยังไม่รวมกับช่วงหน้าหนาวฤดูหนาวก็อากาศมันแห้งก็มีโอกาสที่ทำให้อะไรครับทำให้ตัวเชื้อเนี่ยมัน เจริญเจริญของเจริญเติบโตได้ง่ายแล้วก็ความแห้งเนี่ยเช่นโพรงจมูกแห้งคอแห้งเนี่ยก็ทำให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายด้วย อย่างเช่นที่บอกว่าโควิดเนี่ยถ้าเรามีการจิบน้ำดื่มน้ำหรือใช้สมุนไพรบางชนิดที่เราจะพูดในในไลฟ์เนี่ยครับให้มีความชุ่มชื้นมีขนจมูกมีเมื่อเยื่อเมือกที่ดีอ่ะเชื้อจะไม่เข้าสู่ทางเดินหายใจอันนี้ก็เป็นอันนึงนะครับที่อาจจะมีปัญหาได้นะครับถ้าเราไม่ดูแลนะครับ
มีคอมเมนต์จากคุณบุญสวรรค์นะคะ บอกว่า <coughs> หนาวผิวแห้งคันมากทำแบบไหนดีคะ
โอเค คุณบุญสวรรค์ใช่ไหมครับ หนาวผิวแห้งคันมากทำแบบไหนดีครับโอเค เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาบอกกันเลยครับเนี่ยว่าว่าจะเป็นตามที่อะไรครับผิวแห้ง อ่า น้ำมูกไหลแล้วก็เป็นไข้เนาะอย่างที่หมอบอกเลยมันพอมันแห้งเนี่ยมันต้องเติมน้ำบางคนถามหมอว่าดื่มน้ำไม่เยอะช่วยได้ไหมช่วยได้แต่อาจจะไม่เพียงพอนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเนาะอ่ะ ถามมาถูกประเด็นเลยครับ แล้วก็พอแห้งมากผิวมันก็จะคันเนาะอ่าคันแบบเหมือนกับผิวมันแห้งเหมือนดินไม่ชุ่มชื้นดังนั้นก็เลยไปต่อแล้วก็ไฟไฟมากน้ำก็จะ แห้งนะครับก็คือคัดจมูกเอ่อเขาต้องบอกว่า น้ำแห้งในกรณีผิวเนี่ยง่ายมันเหมือนร้อนจนแห้งจนแห้งใช่ไหมครับ แล้วก็ระคายคอเหมือนตระกูลคอแห้งแต่ว่ามันจะมีอันนึงคือ มันร้อนแล้วมันมันเหมือนกับเหมือน มันยังไม่ทันแห้งมันดันออกมามันเดือดดันออกมาซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ภูมิแพ้ อากาศด้วยไม่ใช่นี่ชัดเจนนะว่าร้อนแป๊บนึงพอพอหวัดหายน้ำมูกคัดจมูกอะไรก็หายไปแต่บางคนเนี่ย ไม่มีเชื้อแต่แพ้อากาศ คือเวลาอากาศเปลี่ยนเปลี่ยนโดยฤดูก็ได้หรือแค่เปลี่ยนจากอากาศ เข้าห้องแอร์อากาศตอนเช้าดื่มน้ำเย็นอะไรเงี้ยดื่มดื่มน้ำอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็น้ำมูกไหลแล้ว หรือคัดจมูกแล้วอันนี้เกิดจากการที่ ไฟเราไม่บริบูรณ์นะครับเราปรับตัวไม่ทัน น้ำก็ร้อนดันขึ้นมาเหมือนน้ำเนี่ยครับที่หมอชอบเปรียบเทียบเนาะ ก่อนที่มันจะแห้งก่อนที่มันจะเดือดจนแห้งเนี่ยมันเดือดดันขึ้นมามันก็เอาไปค้างที่จมูกไปค้างที่อะไรครับตัวคอมันก็มีเสมหะมีน้ำมูกมีการคัดจมูกได้จำไว้ง่ายๆครับสิ่งที่มันจะกระทบเนี่ยส่วนใหญ่เป็นทางเดินหายใจแล้วก็ผิวหนัง อีกอันหนึ่งจริงๆเป็นที่พวก พวกข้อข้อต่อมันจะมีพวกธาตุน้ำคือคือพวกเลือดน้ำเหลืองแล้วก็สารน้ำเยอะถ้าข้อเรามีปัญหามันก็ ไม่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 มีตัวหล่อเลี้ยงข้อก็แห้งก็ฝืดได้ง่ายแต่ส่วนใหญ่คนที่เป็นก็จะก็จะพบได้น้อยกว่าส่วนใหญ่จะต้องมีเรื่องอื่นด้วยเช่นอาหารไม่ดีใช้งานหนักจนข้อมีปัญหาข้อข้ออักเสบข้อฝืดนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ พอไปถึงเรื่อง เอ่อทางเดินหายใจเนี่ย ก็มาเจอเรื่องของ ธาตุดินอีกกรณีหนึ่งเนาะคือ ผมอ่าผมแล้วก็ขนแล้วก็ดูแบบ เล็บเนี่ยเปราะแห้งง่ายซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื้อรังมันไม่ได้แบบอากาศเปลี่ยนปุ๊บเล็บเปราะปั๊บ เราจะค่อนข้าง ร้อนแห้งเรื้อรังนะครับไอ้ร้อนแห้งเรื้อรังเนี่ยอยากชวนให้เห็นนะครับว่า ไม่ควรจะไม่ควรจะ ให้มันมีปัญหานานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่งั้นผมกับเล็บเราจะมีปัญหา ต่อเนื่องเลยนะครับไม่ใช่แค่ฤดูหนาวนะครับ เราอาจจะต้องปรับสมดุลกันเนาะซึ่งวันนี้จะมาคุยกันเนาะ ต่อไปนะครับบางทีฤดูหนาวอากาศหนาวเย็นเนี่ยทำให้มึนเวียนหัวได้นะครับตื้อหัวหรือบ้านหมุนซึ่ง เป็นต้องบอกว่า ผิวแห้งคัดจมูกน้ำมูกไหลเป็นไข้เนี่ยจะชัดเจนแต่บางคนเนี่ย อากาศเปลี่ยนทีไรเนี่ยมันเหมือนกับไฟมันค้างลมมันไม่เดิน แล้วก็เหมือนกับบนน้ำมันข้นนะมันเหนืดอยู่ข้างในเนี่ยแล้วก็โอกาสที่มันจะการไหลเวียนจะไม่ดีก็มึนเวียนหรือตื้อหัวหรือบางทีกลายเป็นบ้านหมุนได้เลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะว่าทวนนะครับไม่ว่าจะเกิดอาการที่ธาตุไฟโดยตรงนะครับขั้นเนื้อขั้นตัวเป็นไข้มีร้อนร้อนหนาวหนาวหรือว่าจะเป็นเรื่องของแบบ คัดจมูกน้ำมูกไหลไอจามระคายคอเป็นธาตุน้ำเด่นหรือว่าเป็นเป็นธาตุดินเลยออกไปที่ผิวผม ขนเล็บฟันนะครับแล้วก็มีความแบบทั้งแห้งทั้งบางทีเปราะขาดง่ายนะครับก็มีปัญหาได้เช่นกันแล้วก็รวมถึงธาตุลมที่บอกว่ามึนเวียนปวดตื้อหัวบ้านหมุนหรือบางทีท้องอืดง่าย อันนี้ก็มีผลนะครับนะครับที่เราจะพยายามที่จะแก้ให้ได้ อย่างครบถ้วนนะครับแล้วถ้าเราแก้ต้นเหตุได้คือเราทนทานกับความหนาวความเย็นหรือปรับสมดุลได้เนี่ยจะไม่ค่อยมีอาการแบบนี้เราจะแก้ต้นต้นเหตุได้เลยนะครับ